สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นคลิปของดวงประจำสัปดาห์วันที่ สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบสอง มกราคม เรามาดูกันซิว่าชาววันพุธกับชาววันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Sub กด Subscribe เพจ ไอ จี TikTok มีทุกอย่างเลย Dr.Thames Tarot Card นะครับ แล้วก็มีรายการช่องส่องทะลุฟ้าด้วยเช่นกันนะ ฝากติดตามแล้วกันนะครับ กด Subscribe กดแชร์กันเลย ตั้งจิตไว้พร้อมกันนะ ชาววันพุธ ดูซิว่าชาววันพุธจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ ชาววันพุธ เอาง่ายสิ่งแรกเลยชาวพุธสัปดาห์นี้บางคนนะ คิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือการกู้ยืมเลย กู้เงินธนาคารก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ คิดไม่ตกกังวลใจ มีหลายอย่างมากชาววันพุธสัปดาห์นี้อยากคิดอยากจะทำทำหลายสิ่งมาก เหมือนหาเงินมาก็ต้องจ่ายออกเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ในช่วงนี้หรือหรือต้องให้ใคร แต่ชาววันอังคาร เอ้ย ชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธเนี่ยบางท่านนะเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่ง ใช้คำคำนี้นะ อะไรที่คุณโดนเอาเปรียบโดนโกง คุณจะได้รับความยุติธรรม ใช้คำนี้เลยนะ The Justice ขึ้นลงขึ้นศาล ชาววันพุธก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้นะ และที่สำคัญนี่มาเลย สำหรับชาววันพุธบางท่านนะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องเกี่ยวกับมรดกที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์หรือรถใหม่ด้วยเช่นกันสำหรับสัปดาห์นี้นะสำหรับชาววันพุธนะครับ ดูซิว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสิ ชาววัน พฤหัสบดี เรื่องความรักคุณจะเด่นมาก จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรัก คนที่เป็นโสดอาจจะมีคนคุยหรือคนที่จะเข้ามานะครับ แต่ก็คิดไม่ต่างกัน คิดเรื่องการเงิน การลงทุน หรือหาเงินอะไรบางอย่างนะครับ คุณช่วงนี้อยากอิสระเสรี เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เนาะ มีเงินมาต้องจ่ายออกตลอด หรือการเดินทางไปต่างประเทศที่คุณกำลังคิดไว้ การเงินอาจจะขาดสภาพคล่องนะชาววันพฤหัส เหมือนมีมาต้องจ่ายออก คุณมีเรื่องหนักใจกังวลใจ คิดไม่ตก ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับ คิดเท่าไหร่ก็ยังแบบว่าเหนื่อยใจจังเลย แต่จะมีผู้หญิงคนนี้ ที่จะเป็นผู้หญิงเก่ง อาจจะเป็นชาววันพฤหัสเองแล้วก็ได้ หรือไม่ก็เป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่ง ที่อาจจะมาช่วยการแก้ปัญหาคิดเรื่องการเงินของคุณอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักนะลองสังเกตดูดีๆแล้วกันว่าเรื่องราวของคนรักอาจจะมาช่วยเรื่องการเงินของคุณให้ดีขึ้นก็อาจจะเป็นได้ครับ